ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ขยันค่ะ ก็เลยวันนี้นะคะ ได้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาอ่านนะคะ เป็นหนังสือที่ซื้อมานานมากแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ชอบสะสมหนังสือ How to แล้วเวลาที่มีเพื่อนป้ายยาก็จะมักไปซื้อหนังสือมาเก็บไว้นะคะ แล้วคืนนี้ก็ได้มีโอกาสหยิบมาอ่าน เพราะว่าต้องเตรียมการสอนในเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อ่า mindset ของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ ก็เลยได้หยิบหนังสือเรื่องวิชาสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนนะคะ แปลโดยคุณสฤณีอาชวานันทกุลนะคะ จะเป็นหนังสือรวบรวมสุนทรพจน์นะคะ ของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะคะ มาให้แง่คิด จะบอกว่าดีงามทุกบทค่ะ แต่มีบทหนึ่งที่วันนี้อยากเอามาแชร์นะคะ คือเป็นบทที่ค่อนข้างจะทำเป็นหัวข้อย่อยเอาไว้ง่ายต่อการต่อการรีวิวแล้วกันนะคะ โดยหัวข้อเนี่ยชื่อว่าชีวิตแบบที่คุณรักจะขยับเข้าใกล้คุณนะคะ คนที่กล่าวสุนทรพจน์ชื่อว่าคุณซูซานลอรีปาร์ค เป็นนักเขียนบทละครและก็บทภาพยนตร์ชาวอเมริกัน สารภาพว่าไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ติดตามละครอะไรขนาดนั้น แต่ชอบตรงที่ อ่า มันเป็นคำแนะนำที่ ที่เราทำได้ในชีวิตของเรานะคะ มีทั้งหมด สิบหก ข้อ แต่ก็จะมีบางอันที่รวบรัดตัดตอนนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้รีวิวทั้งหมดเนาะ อ่ะ อย่างอันแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าจงฟูมฟักความคิดที่เป็นตัวของตัวเอง คือง่ายๆเลยค่ะ คือเสียงข้างนอกเนี่ยมันเยอะเนาะ ที่เข้ามาถาโถมในตัวเราเนี่ย เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยฟังเสียงตัวเองเป็นหลักนะคะ ถ้าเสียงที่เข้ามาเนี่ยมันตรงกับ value หรือคุณค่าในตัวเราก็ยอมรับเสียงนั้นเนาะ แต่ถ้ามันไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ก็เป็นคำกล่าวของคุณซูซานเนาะ ข้อสองดีมากเลยค่ะ วินัยค่ะ อ้าแขนรับวินัย อันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากเลย เพราะว่ารู้สึกเลยว่าตัวเองที่มาถึงจุดจุดนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินงาน ความรักครอบครัวอะไรก็ตามเนี่ย วินัยอยู่ในองค์ประกอบทั้งหมดเลยนะคะ อย่างวันนี้เต้นหนึ่งชั่วโมง เข้าไปเรียนภาษาอังกฤษหนึ่งชั่วโมง กลับมาอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันเป็นวินัยถามว่าเราอยากทำแบบนี้ทุกวันไหม มันไม่ได้อยากทำ แต่เรารู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร เราเห็นเขาเรียกว่า ดาวเหนือของตัวเองแล้วกันว่าเราอยากจะเป็นอะไร ในอนาคต become to everything นะคะ ก็ชอบนะคะ เพราะเขาบอกว่า บางคนน่ะมักจะบอกว่าวินัยมันเป็นการเฆี่ยนตีตัวเองอย่างทุกข์ทรมานใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วคุณซูซานบอกว่าไม่ใช่นะ วินัยเนี่ยเป็นเป็นการแสดงออกซึ่งความรัก ที่เรารักตัวเองต่างหาก เรารักตัวเองในอนาคต เราอยากจะให้ตัวเองเป็นคนที่มีสุขภาพดีในอนาคต เราก็ต้องเต้นหนึ่งชั่วโมงถูกไหมคะ เราอยากให้ตัวเองพูดภาษาอังกฤษได้เก่ง เพื่อปูทางสู่การเรียนต่อในอนาคต เราก็ต้อง เราก็ต้องฝึกเรียนภาษาอังกฤษ แม้ว่าบางทีก็พูดได้บ้างไม่ได้บ้าง ฟังออกบ้างไม่ออกบ้าง แต่ก็ต้อง ละทิ้งความอายเพื่อเรียนรู้กับคนเก่ง แล้วก็เจ้าของภาษาเนาะ อืม อันที่สามนะคะ คุณซูซานบอกว่าให้เราฝึกความอดทนค่ะ ก็อันนี้ไม่ต้องอธิบายเลยเนาะ มันไม่มีงานไหนหรอกค่ะที่ ที่มันจะถูกใจเราไปซะทุกอย่าง มันก็ต้องอดทนนะเนาะ รับมือในสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบไปซะทั้งหมดใช่ไหมคะ ข้อสี่ค่ะ อันนี้ก็ชอบ จงเพลิดเพลินกับเส้นทางที่คุณเดินไประหว่างทาง คือบางทีเนี่ย เรากดดันตัวเองมากไปใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยเครียด เพราะฉะนั้นคุณซูซานก็เลยบอกว่าในระหว่างเส้นทางที่คุณเดิน ไม่ว่าจะเป็นวินัยที่คุณต้องทำในแต่ละวันเนี่ย มันก็ยังมีความสวยงาม มีสิ่งดีๆที่เราได้เพลิดเพลินเนาะ อย่างวันนี้ เต้นกับอาจารย์ใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่า ว่ามันมันสนุกอะ แล้วมันก็ขำเวลาที่อาจารย์แบบเซลนักเรียนในห้องอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า เนี่ยคือจิตวิญญาณของการสอนน่ะ แม้ว่าจะมีคนเต้นอยู่สิบกว่าคน แต่อาจารย์ก็แบบ น่าจะเล่นจ้างร้อยหลักล้าน จ้างร้อยเล่นล้านนะคะ ก็รู้สึกว่า เป็นไอดอลคนหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ก็หวังว่าวันนี้เอาไปแค่นี้ก่อน และเดี๋ยวเราจะมา และเดี๋ยวเราจะมารีวิวในข้อที่เหลือกันใหม่เนาะ เนื่องจากว่ามีตั้งสิบหกข้อเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการรีวิวนานนิดนึง ก็ฝันดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ